พี่น้องคะกลับมาจากนอกบ้าน ขาดบ่ได้เลยค่ะอหย่างแซ่บๆและรสชาติเด็ดๆ <laughs> มันเฮ็ดให้หายเมารถเมาลาค่ะพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดขนมจีนน้ำยาใต้ค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคนเฮ็ดทีไรนี่เพี้ยนผ่านบ่ได้เลยต้องเบิ่น <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เพี้ยนก็พยายามลดลดล่ะค่ะ เพี้ยนกินเส้นน้อยๆเน้นผักนะคะพอดีเพี้ยนได้กิมจิมาได้ผักกาดดอง แล้วก็กินกับถั่วงอกเยอะๆแล้วก็มีถั่วถั่วกรีนบีนค่ะ แล้วก็มันเป็นลูกชิ้นปลานะคะพี่ก็เน้นผักค่ะทุกคน แล้วก็กินเส้นนิดนึง <laughs> เอามาลุยกันเลยค่ะ อยู่นี่เพี้ยนกินแต่น้ำร้อนนะคะ เพราะว่ายังบ่ทันได้หายไอค่ะทุกคน ใส่บักพริกไปเนี่ยมื้อนี้คั่วพริกป่นใหม่ๆเลยนะคะ อร่อยมากเลย ตอนนี้เขาเอิ้นว่ากินแบบ portion control <laughs> ควบคุมปริมาณค่ะ เพราะว่าวันจันทร์นี่ก็สิได้กลับไปหาหมอใหม่นะคะ <laughs> อืมแซ่บสุดเทื่อเลยอืมกินกับผักกาดดองนี่เข้ากันมากนะอืมชิมกิมจิกอะอืมยี่ห้อนี้ที่ได้มากอร่อยค่ะเปรี้ยวก็มั่งดี ผักรู้สึกว่าสดกรอบอยู่นะ น้ำยาละมุนมากทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ตามข่าวอย่างไรนะคะ ตั้งแต่ข่าวแผ่นดินไหวมากค่ะหัวตะมะพอเนี่ยค่ะ ที่สะดุด รายการโหนกระแสค่ะทุกคน เพื่อนๆว่า ไอในกรณีที่ว่าแม่โดนพรากลูกตอนอายุหนึ่งเดือนที่อดีตสามีเขาเป็นหมอค่ะ แต่ว่าก็จบลงด้วยดีนะคะ แต่ว่าทุกคนว่าไผผิดไผถูกค่ะสำหรับเพี้ยนเพี้ยนคิดว่าเงินมันบ่เป็นปัจจัยหลักเด้ค่ะ คิดว่าความรู้สึกทางใจมากกว่าลางเทื่ออันเรื่องแชร์ของแชร์อิหยังกันครึ่งๆเนี่ยค่ะ การแสดงออกบางอย่างของผู้ชายนี่มันเฮ็ดให้ผู้หญิงรู้เด้ค่ะ ว่าเขาฮักเราบ่ฮักเราถ้าจุกจิกเกินไปมันก็บ่แม่นล่ะค่ะ ชีวิตคู่เนาะความหมายชีวิตคู่เนาะอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องสบายใจสุคนว่าบ่ค่ะเพื่อนๆเห็นด้วยบ่ <laughs> ถ้าบ่สบายใจก็สิอยู่เป็นหยังเนาะความสบายใจนี่มันมีหลายรูปแบบด้วยค่ะ เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งอยู่แต่ว่าก็เป็นรองลงมาความหมายก็คือเอาความสบายใจเป็นหลักค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคนเฮามันฮักกันอีหลีค่ะ แล้วต่างคนต่างดีนำกันนะคะบ่แม่นว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเฮ็ดดีอยู่ผู้เดียว มันต่างคนก็ต้องต่างเกื้อหนุนเอื้ออาทรกันจั่งซี้ค่ะ มีความเมตตาต่อกันน่ะเนาะ ถ้าคู่ใดมีแบบอันเนี้ย สิเกิดหยังขึ้นอุปสรรคหยังขึ้นก็ไปนำกันได้เดะค่ะ แล้วก็ซุอย่างมันก็สิดีขึ้นเองค่ะ มันก็สิ มันก็สิประคับประคองครอบครัวไปด้วยกันได้ค่ะ